บริษัท Zhulian Thailand Co. Ltd เป็นบริษัทขายตรงแบบหลายชั้น MLM ที่มีต้นกำเนิดจากประเทศมาเลเซีย และมีการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมายาวนาน โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีบนพื้นที่กว่า 149 ไร่ พร้อมด้วยห้องประชุมขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับผู้เข้าร่วมได้มากกว่า 7,000 คน และที่จอดรถมากกว่า 2,000 คัน สินค้าและผลิตภัณฑ์ Zhulian มีผลิตภัณฑ์หลากหลายประเภทที่จำหน่ายผ่านระบบขายตรงได้แก่ ผลิตภัณฑ์สุขภาพและอาหารเสริม เช่นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ดูแลบ้าน เช่นน้ำยาทำความสะอาด เครื่องกรองน้ำ และเครื่องฟอกอากาศ เครื่องประดับแฟชั่น เช่นสร้อยคอ ต่างหู และแหวน เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย เช่นครีมบำรุงผิว สบู่ และผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม ผลิตภัณฑ์เหล่านี้จำหน่ายภายใต้แบรนด์ของบริษัทเองเช่น Zhulian Beyond Extra Wash Krillex และ NUT รูปแบบธุรกิจ Zhulian ดำเนินธุรกิจในรูปแบบขายตรงแบบหลายชั้น MLM ซึ่งผู้แทนจำหน่ายสามารถสร้างรายได้จากการขายผลิตภัณฑ์ และการแนะนำผู้อื่นเข้าร่วมเครือข่าย โดยมีระบบสนับสนุน และการฝึกอบรมเพื่อส่งเสริมความสำเร็จของผู้แทนจำหน่าย สถานะในประเทศไทย ประเทศไทยเป็นหนึ่งในตลาดหลักของ Zhulian โดยมีรายได้ส่วนใหญ่ของกลุ่มบริษัทมาจากประเทศไทย อย่างไรก็ตามบริษัทเคยประสบปัญหาจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองในประเทศไทย ซึ่งส่งผลกระทบต่อรายได้ และการดำเนินงานของบริษัทในช่วงเวลาหนึ่ง พีบุ เดเอ มาเลช ความน่าเชื่อถือ Zhulian เป็นบริษัทที่มีการดำเนินธุรกิจมายาวนาน และมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย อย่างไรก็ตามการเข้าร่วมธุรกิจ MLM ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยควรตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท ผลิตภัณฑ์ และแผนการตลาดอย่างละเอียด